ติดตมทำยังไง 안녕하세요ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาเล่าเหตุการณ์ว่าติดตมแล้วทำยังไง ระหว่างนี้ก็จะแต่งหน้าไปด้วย
아, 많 이 없죠.
เนาะเพราะไม่มีเนื้อคลิปเลย ระหว่างนี้ก็คือเออ แม่ย่ามาเสิร์ฟผลไม้ฉ่ำนะคะทุกคนวันนี้เสิร์ฟยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะดีมาก
Thank you. อืม
ขอบคุณมากๆเลยที่ take care นะคะ สาวไทยในต่างแดนคนนี้ได้ดีมากๆเลยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรสาลี่หรืออะไรของเกาหลีอะทุกคนเออเหตุการณ์
ส่วนวันนี้ก็คือป้อนขนมฉ่ำนะคะทุกคน
สิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมานะคะ ก็คือว่าเรากับน้านะคะ แล้วก็ลูกชายของน้าเนาะแล้วก็มาที่ประเทศเกาหลีแต่ว่าเออแนทเนี่ยมาก่อนนะคะ บินการบินไทยมาส่วนน้าเนี่ยขึ้นเจจูแอร์ไลน์มามาคนละ flight กัน แต่ว่าเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ เราก็มาถึงที่ประเทศเกาหลีก่อน ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่นะคือพาสปอร์ตขาวค่ะ
นะคะ
ส่วนลูกชายเนี่ยก็เคยไปสิงคโปร์ครั้งหนึ่งแต่น้องอะเรียนมหาลัยปีสองยังไม่เคยทำงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะติดตรงนี้นิดนึง แต่ว่าตอนกรอก เค ที เอ มาเรากรอกแบบว่าแล้วเรียบร้อยว่าการันตีนะคะ เพราะว่าเขาจะมาส่งเรานั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่จอง flight บินน่ะมันจองช้าเนาะ ก็เลยมา flight เดียวกันไม่ได้ ทีนี้เราก็เตรียมกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวให้หลานเนี่ยเอ่อมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้าเนี่ยตามหลังมา ก็จะถ้าสมมติว่าหลานน่ะผ่าน ก็จะบอกว่าอุ้ยฉันมากับแม่ฉันนะอะไรแบบเนี้ย แต่ความพีคมันก็คือว่าแบบ <laughs> ลูกชายก็คือไม่ผ่านมาแม่ก็คือต้องไม่ผ่านด้วย เพราะว่าแม่เนี่ยพูดเอ่อภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยเขามากับ my son นะ หลังจากนั้นก็เข้าตมเข้าห้องดำและทีนี้ตมก็โทรหาโอป้าซึ่งโทรถามเกี่ยวกับลูกชายก่อนนะคะ
นั่นแหละค่ะ
โทรถามนะคะเกี่ยวกับพาสปอร์ตนะคะ
ข้อมูลส่วนตัว
แล้วก็วันเกิด หลังจากนั้นก็โทรมารอบสอง โทรมารอบสองว่า เออน้าเราเนี่ยมีข้อมูลเหมือนกันเลย แล้วก็การันตีไหมว่าเขาจะกลับไปวันที่เท่านี้เท่านี้ ถามมามาเที่ยวกี่วันจะพาไปไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งแบบอุ๊ยมัน strict มากเลยอะเป็นครั้งแรกนะ แล้วก็แต่ว่าเอาจริงนะ ตอนที่นัดมาเกาหลีครั้งแรกอะนัดก็พาสปอร์ตขาวเหมือนกันนะคะ แต่แบบผ่านฉลุยง่ายมากเลย
ตอนนั้นจำได้ว่า
นะคะว่าเขาถามว่าชื่ออะไร ทำงานที่ไหน ทำงานเอ่ออะไร แล้วก็เอ่อมาทำอะไรมากี่วันอ่าจะไปเที่ยวไหน แล้วก็แบบอ่ามี boyfriend หรอ ชื่ออะไร เขาชื่ออะไรประมาณเนี้ยเออก็คือผ่านเลยนะ ไม่ต้องโทรหาโอป้า ไม่ได้เข้าห้องดำอะไรเลยนะ หรืออาจจะเป็นเพราะเราแบบพูดภาษาอังกฤษได้หรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ใดๆก็คือฉันน่าจะเป็นลูกรักเกาหลีนะคะเนาะตอนไม่คิดไม่คาดฝันนะคะ ว่าเราจะได้มาอยู่เกาหลี ตอนนี้ก็แบบมาอยู่ถาวรเลยนะทุกคน ก็ยังไม่มีกำหนดกลับนะคะ ก็ <sighs> ยังว่างๆอยู่ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็พยายามทำคลิปนะคะ แล้วก็จะเล่าเรื่องราวประสบการณ์นะคะ เป็นมาไดอารี่ให้ตัวเองด้วยเนาะว่าแบบช่วงเวลานี้นะคะทำอะไรอะไรอย่างไงนั่นเองนะคะ นี่หลายคนนะถามถามแบบวิสไตล์การแต่งหน้าว่าแบบแต่งหน้าใส่ฝอแล้วมันแบบไม่ใช่สาวเกาหรอ ฉันบอกเลยว่าฉันเป็น สายแบบ <laughs> featuring อะไรก็ไม่รู้งงไปหมดนะคะ เป็นแบบว่า feel สายฝอแต่ว่ามี dolly eye อะใช่ ใครอยากให้แนะนำอะไรนะคะ ก็พิมพ์สอบถามกันเข้ามาได้ นี่ส่วนใครจะมาเที่ยวเดือนสิงหานะคะ บอกเลยว่าร้อนฉ่ำนะ อย่าหามา ใครอยู่กรุงเทพนะคะ ไปอยู่ประเทศไทยไปเที่ยวที่ไทยดีกว่าทุกคน มันแบบหรือใครอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะไปเที่ยวน้ำตรงน้ำตกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งชาวเกาหลีเขา happy มากเลยนะ เป็นสองเดือนที่เขาแบบ happy มากเขาไปเที่ยวกันฉ่ำเศรษฐกิจเขาแบบโหทุกคนคนออกจากบ้านฉ่ำมากเดี๋ยวอาทิตย์หน้าโอป้าจะพาไปเที่ยวน้ำตกอีกแล้วทุกคนไปทุกอาทิตย์เลยเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะ ก็ฝากกดติดตามเพจกันด้วยนะคะ ว่าจะแบบมีอะไรอัปเดตในชีวิตเนาะก็อยากจะเก็บเป็นไดอารี่กับของตัวเองนะคะ ว่ากาลครั้งหนึ่งเนี่ยชีวิตฉันมันเป็นแบบนี้ทุกคนใครจะคาดฝันนะคะ ว่าฉันจะได้มาอยู่เกาหลีนะคะแล้วก็แบบมาอยู่ถาวรเลยนะคะ ไม่คิดไม่ฝันจริงๆ <laughs> อย่างไรแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวไทยในต่างแดนคนนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเพจด้วยนะ เดี๋ยวจะอัปเดตบ่อยๆ เดี๋ยวไปเที่ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ บ๊ายบาย